อายุ 67 ยังไม่หยุดเล่นละคร เปิดบ้านปุ๊ มนตรี เผยความลับรักเดียว 40 ปีไม่เคยมองหน้านางเอก จะพาไปย้อนเรื่องราวในอดีตของนักแสดงรุ่นใหญ่มากฝีมือที่ชื่อมนตรีเจนอักษรหรือปุ๊ มนตรีวัย 66 ปี กับเส้นทางชีวิตทั้งในจอและนอกจอก่อนจะเข้าสู่วงการบันเทิง เคยทำหนึ่งอาชีพที่เชื่อว่ามีใครหลายๆคนอยากจะทำอาชีพนี้เช่นกัน เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงที่เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับนักแสดงคลื่นลูกใหม่อีกคน สำหรับมนตรีเจนอักษร ดารานักแสดงนักพากย์และพิธีกรรายการโทรทัศน์ ผู้คร่ำหวอดอยู่ในวงการบันเทิงมากว่า 40 ปี ที่ไม่เคยมีข่าวไม่ดี มนตรีเจนอักษรเกิดเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2498 เกิดที่อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม จบมัธยมศึกษาตอนต้นที่โรงเรียนอุดรพิทยานุกูลจังหวัดอุดรธานี ส่วนมัธยมปลายศึกษาจบที่โรงเรียนสามเสนวิทยาลัยกรุงเทพมหานคร และจบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะอักษรศาสตร์ สาขาวิชาภาษาอังกฤษ วิชาโทการละคร จากมหาวิทยาลัยศิลปากร เมื่อปีพุทธศักราช 2519 และหลังจากที่ศึกษาจบ มนตรีเจนอักษรเคยเป็นอาจารย์ที่คณะอักษรศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรนครปฐม และเป็นอาจารย์สอนวิชาอังกฤษที่วิทยาลัยนาฏศิลป์ที่กรุงเทพมหานคร แจ้งเกิดเป็นพระเอก แต่หนีไปอยู่ต่างประเทศ อาปุด้วยตัวตนเป็นคนสมถะ ยังอายอยู่ยังไม่กล้าเข้าหน้าฝูงชน เรื่องแรกได้เสียงตอบรับที่ดีเพราะไปได้รับรางวัลที่ต่างประเทศ คนรู้จักเยอะมาก คนที่ไม่มั่นใจในตัวเองทุกคนมารุมเร้าอยู่คนเดียวเราทำอะไรไม่ถูกเลย ปากจะเริ่มสั่น เรารับความมีชื่อเสียงตอนแรกแทบไม่ได้ เลยไปเมืองนอก ต้องหนีไปอยู่ไกลมากที่เนเธอร์แลนด์ ขนาดไปที่นั่นยังมีคนทัก เรามีความรู้สึกว่าชีวิตเราต้องมาการเป็นที่รู้จัก ต้องรับสิ่งนี้ให้ได้ต้องไปพร้อมกันเพราะเราชอบแสดงมาก สิ่งพวกนี้มันมาพร้อมกัน ทำใจจนได้ ตอนนี้ไปไหนมาไหนทักทายผู้คนได้ ทำงานมา 40 กว่าปีไม่เคยสาย ไม่เคยสายแม้แต่ครั้งเดียว ในความขี้อายมีความเกรงใจอยู่ในนั้นด้วย เกรงใจทุกคนที่ทำงานร่วมกับเรา ถามว่าอยู่กันมากี่ปี อาปูได้ตอบว่า 40 กว่าปี ทะเลาะยากมาก เพราะเราไม่ชอบทะเลาะกับใคร มันเสียเวลาชีวิต ยิ่งเป็นคนในครอบครัวยิ่งไม่อยาก ถ้ารู้ว่าจะทะเลาะง้อเลยง่ายที่สุดเลย ง้อง่ายไม่เห็นจะยากเลย ขอโทษนะ